น้ำมันมะกอก และกระเทียม1กลีบ ให้น้ำมันมันพอมีกลิ่นกระเทียมนิดเดียวเนาะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ ปิดแก๊ส พอน้ำมันเริ่มที่จะร้อนไม่จัดนะคราวนี้ก็ใส่น้ำส้มลงไป เห็นไหมขนาดนี้ยังแบบ น่ากลัวมาก แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล เมนูนี้ไม่เหมาะกับคนรักสุขภาพนะคะ แล้วก็มี แป้งสาลีละลายน้ำนะคะ ละลายให้ดีนะ แล้วก็ใส่ลงไป ตอนนี้รีบคนรีบคน เดี๋ยวมันเป็นก้อน หนืดแบบที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊ส ต่อมานะคะ เราจะมาผสมแป้งทอดกุ้งกัน ใครจะใช้แป้งกรอบเบอร์ไหนตามใจชอบเนาะ กุ๊กไก่ใช้แป้งสาลีแล้วก็ น้ำเย็นปกตินะคะ เกลือหน่อยนึง กุ้งของเรา